ภาพนี้ชัดเจนน้องอาชิสถานะชัดเจนมากขึ้น ภาพนี้สถานะชัดเจนน้องมิย่าร่วมฉลองวันเกิดน้องอาชิหลายคนเห็นแล้วชื่นใจ เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่อบอุ่นต่อหัวใจเลยจริงๆ สำหรับงานฉลองวันคล้ายวันเกิดของอาชิ อชิรวัตรที่มีอายุครบ ยี่สิบเอ็ด ปีบริบูรณ์แล้ว โดยเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาโบชยาดาและฟลุ๊คเกริกพลได้จัดงานฉลองให้แบบพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวสุขสันต์ของทั้งสองฝ่าย ซึ่งทางด้านโบชยาดาก็ได้โพสต์ภาพบรรยากาศพร้อมแคปชั่นอวยพรลูกชาย และอีกหนึ่งโมเมนต์ที่ทำเอาแฟนๆใจฟูนั่นก็คงหนีไม่พ้นช็อตภาพหมู่ที่มีมิย่าทองเจืออยู่ร่วมในเฟรมฉลองวันเกิดของอาชิในครั้งนี้ด้วย เช่นกันเรื่องความสัมพันธ์ของอาชิและมิย่าจะ return ไหม คงต้องรอดูต่อไปจ้า